สวัส
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูทั้ง 3 ท่านจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ ในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยค่ะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยคุณครูจะมาแนะนำตัวให้เด็กๆได้รู้จักกันก่อนนะคะ คุณครูชื่อนางสาวณัฐธิดาหมายผมกลาง ชื่อเล่นชื่อว่าครูโบ เป็นคุณครูสายชั้นอนุบาล 2 ค่ะ
ค่ะ คุณครูชื่อนางสาวจงรักเหลาเหล็ก ชื่อเล่นครูเบล เป็นครูในระดับสายชั้นอนุบาล 2 ค่ะ
ค่ะ คุณครูชื่อ นางสาวประภัสสรศรีหาบุตร ชื่อเล่นคุณครูป๊อป เป็นคุณครูระดับสายชั้นอนุบาล 3 ค่ะ คุณครูทั้ง 3 คนมาจากโรงเรียนคลองสองค่ะ
คลองสองค่ะ
ค่ะ คุณครูทั้ง 3 ท่านนะคะ จะมาทำกิจกรรมทดลองเคมี
ฟองฟู
ฟองฟู
ค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมีดังนี้นะคะ น้ำมัน น้ำ สีผสมอาหาร และเม็ดฟูค่ะ
ตอนนี้เด็กๆก็ได้รู้จักอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปชมกันเลย
ไปชมกันเล ย
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทำกิจกรรมการทดลอง จะให้คุณครูป๊อปนะคะนำน้ำมันเทลงไปในภาชนะของเราค่ะ ค่ะ พอเทน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเทน้ำเปล่าลงไปในภาชนะที่บรรจุน้ำมันเด็กๆต้องสังเกตนะคะว่าน้ำกับน้ำมันเมื่อรวมกันแล้ว มันจะสามารถผสมรวมกันได้หรือไม่ค่ะ หลังจากที่เราเทน้ำมันกับน้ำรวมกันไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นคุณครูโบนะคะ คุณครูโบจะเป็นคนนำสีผสมอาหารของเราเทลงไปในภาชนะค่ะ
ค่ะ และต่อไปนะคะ สีผสมอาหารที่คุณครูเตรียมไว้นะคะ มีทั้งหมด 3 สีค่ะ ได้แก่ สีเขียวค่ะ สีส้มค่ะ และสีแดงค่ะ
ต่อไปนะคะ เราจะเทสีผสมอาหารลงไปในภาชนะของเราค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าเมื่อเรานำสีลงไปในภาชนะ สีจะเกิดการแยกตัว สีที่เราใส่ลงไปจะไปอยู่ข้างล่าง น้ำมันจะอยู่ข้างบน แต่เรามีพระเอกนะคะ คุณครูจะนำตัวพระเอกของเราก็คือ เม็ดฟูนั่นเองค่ะ คุณครูจะใส่เม็ดฟูลงไปในภาชนะที่เราผสมรวมกันไปแล้ว เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว อ้าว ไปกันเลย เด็กๆคอยสังเกตนะคะว่าเมื่อครูนำเม็ดฟูลงไป ภาชนะของเราจะเกิดอะไรขึ้น
ว้าว
ว้า ว
ค่ะ และต่อไปนะคะจะเป็นการสรุปการทดลองเคมีฟองฟู่ค่ะ เนื่องจากเม็ดฟู่นะคะเป็นแคลเซียมและแตกตัวในน้ำมัน เด็กๆจะสังเกตไหมคะว่าในการทดลองของเราจะใส่น้ำมันลงไป ซึ่งน้ำมันเนี่ยจะกดทับน้ำไว้ค่ะ และเมื่อเราใส่เม็ดฟู่ลงไปทำให้เกิดการระเบิดขึ้น และดันน้ำขึ้นไปเหนือน้ำมันค่ะ และตกลงมา เพราะว่าน้ำเนี่ยมีน้ำหนักที่มากกว่าน้ำมันนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ
ถ้าเด็กๆชอบการทดลองสนุกๆแบบนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในการทดลองหน้านะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย